Wow.
สวัสดีครับนี่คือผลงานการเทรด EUR USD นะครับวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ513 บาทนะครับวันนี้นะครับ ลงทุนหลักพันนะครับกำไรหลักร้อยนะครับถ้าเรา ลงทุนหลักหมื่นกำไรก็จะเป็นหลักพันนะครับหรือ ลงทุนหลักแสนนะครับกำไรก็จะเพิ่มขึ้นไปตามสัดส่วนนะครับเพราะว่า
Wow.
เราจะออกไม้ที่ ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เราเล่นที่ 0.01 หรือ 0.06 นะครับ เราก็จะเพิ่มเป็น 0.04 หรือเล่นเป็นหลอดได้นะครับกำไรก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเรามีความรู้นะครับ ด้วยประสบการณ์การเทรดมาแล้ว 4 ปีนะครับยินดีที่จะแบ่งปันความรู้นะครับ ที่จะทำให้พอร์ตของท่าน ได้กำไรทุกวันนะครับแล้วก็ได้ถอนทุกวันนะครับใครที่อยากสร้างอนาคต สร้าง ชีวิตใหม่นะครับต้องเทรดสร้างชีวิตนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเทรดสร้างชีวิต แล้วก็ เพจอื่นๆนะครับที่ อุดรพารวยลูกศิษย์พุทธเจ้านะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับใครสนใจก็ทักทายกันมานะครับ มีคอร์สที่จะเสริมประสิทธิภาพของท่าน ถ่ายทอดความรู้ให้กับท่านได้
Wow.
อย่างมีความมั่นใจในการเทรดในตลาด Forex ตลาด เงินตราที่เป็นตลาด ระดับโลกนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ